อ่ะนักศึกษาเรามาดูกันเนาะในวิชาการบัญชีบริษัท อันนี้ครูจะติวให้ก่อนสอบนะว่าแนวข้อสอบออกแบบไหน แล้วเรามาดูกันเลยว่าเรามาดูโจทย์กันเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยว่า ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้หนูจะบันทึกบัญชียังไงอ่ะหนูดูนะ อันนี้คืออันแรกโจทย์แรกคือนะ บริษัทที่ข้อ A ลูกนะ บอกว่าเปิดให้จองหุ้นสามัญจำนวนกี่หุ้นลูก หนึ่งพัน หุ้นมูลค่าหุ้นละกี่บาท หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมในราคาหุ้นละ ในราคาหุ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบดังนั้นไอ้หุ้น หนึ่งพัน เนี่ย เขาว่ามีมูลค่าเท่านี้แต่เขาขายกี่บาทลูกหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะเขาเรียกเก็บราคาหุ้นครั้งแรกคือกี่กี่เปอร์เซ็นต์ลูก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายผู้จ่ายชำระหนี้ครบงวดสุดท้ายทำไมลูกชำระเพียงเท่าไหร่เก้าร้อยหุ้น ผู้จองผู้จองหุ้นที่ไม่ชำระเงินบริษัททำไมลูกริบหุ้นตามกฎหมายและนำขายทอดตลาดในราคากี่บาทหุ้นละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทและมีค่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่ห้าร้อยบาท บริษัทคิดดอกเบี้ยค้างชำระอัตราละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วคืนทุนให้กับผู้ถือหุ้นที่ถูกริบ อันดับแรกเราต้องอะไรก่อนเราต้องบันทึกอะไรก่อนลูกบันทึกการรับจองหุ้นดังนั้นเราก็จะเดบิตเลยคะเดบิต อ่ะเดบิตเลยลูก เดบิตลูกหนี้ ตัวนึงนะลูกนะ อ่ะเดบิตเลยคะเดบิตลูกหนี้ค่าหุ้นสะค่าหุ้นนะลูกนะดังนั้นลูกหนี้เขาเท่าไหร่เขาจำหน่ายหุ้นเท่าไหร่ลูกเปิดจองหุ้นเท่าไหร่ หนึ่งพัน หุ้นแต่ราคากี่บาทหนึ่งร้อยยี่สิบหนูเอา หนึ่งพัน คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบได้ หนึ่งแสนสองพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเสร็จแล้วเครดิตเลยคะเครดิตทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วด้วยราคาเท่าไหร่ด้วยหน่วยให้กี่หน่วยลูกกี่หุ้นลูก หนึ่งพัน หุ้นราคาหน่วยละกี่บาทหนึ่งร้อยบาทนะนี่คือเอาราคา ปกติคือราคามูลค่าราคาตามมูลค่านะไม่ใช่ราคาขายนะคือเอา หนึ่งพัน คูณหนึ่งร้อย ก็จะได้ หนึ่งแสน ส่วนเกินมูลค่าหุ้นเท่าไหร่ลูกเอา หนึ่งพัน คูณกับยี่สิบเพราะเราขายเกินมากี่บาทลูกยี่สิบบาทดังนั้นหนูก็เอา หนึ่งพัน คูณยี่สิบ ได้ สองหมื่น บาทเอาโอเคลูกนะดังนั้น ถ้าเราเปิดรับจองหุ้นเราก็จะเดบิตนะคะลูกหนี้ค่าหุ้นและเครดิตทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วและส่วนเกินมูลค่าหุ้น ต่อมาอันดับที่สองทำไมลูกบันทึกรับชำระเงินงวดแรกพร้อมส่วนเกินอ่ะ ดูนะเราก็จะเดบิตเดบิตเงินสดและเครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นดังนั้นหกสิบบาทนี่มาจากตรงไหนมาจากที่ว่าหนูเอาหนึ่งร้อยคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่าไหร่ลูกได้สี่สิบและบวกส่วนเกินอีกยี่สิบก็จะเป็นหกสิบโอเคไหมลูกนะเดี๋ยวครูผ่านนะต่อมา ก็ที่อันที่สาม บันทึกขั้นตอนที่สามลูกบันทึกรับชำระหนี้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้รับเพียงกี่หุ้นลูกเก้าร้อยหุ้นดังนั้นในหนึ่งร้อยหุ้นหนูรับชำระกี่เปอร์เซ็นต์ลูกหกสิบเท่ากับหกสิบบาทเอาเก้าร้อยหุ้นที่หนูได้รับคูณหกสิบบาทก็จะได้ ห้าหมื่นสี่พัน ใช่ไหมคะ ห้าหมื่นสี่พัน ดังนั้นก็เดบิต เงินสดและเครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นสามัญเสร็จแล้วเมื่อเราก็ต้องออกใบหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นที่เขาชำระครบมาใช่ไหมลูกดังนั้นเราก็จะเดบิตเลยคะทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วด้วยยอดเท่าไหร่ลูกด้วยด้วยกี่หุ้นลูกเก้าร้อยหุ้นแต่ราคาต้องคูณราคาตามมูลค่าคือหนึ่งร้อยบาทคือเอาเก้าร้อยคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ เก้าหมื่น นะคะเสร็จแล้วก็เครดิตด้วยทุนเรือนหุ้นเฉยๆนะต่อมาเมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็ต้องยกเลิกการจองหุ้นที่เขาผิดนัดเราใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ จำนวนกี่กี่หุ้นลูกคือหนึ่งร้อยหุ้นใช่ไหมคะหนูก็ หนูก็ทำการบันทึกบัญชีเลยลูกคืออะไรคะเดบิตทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วและเครดิตส่วนเกินมูลค่าหุ้นดังนั้นในทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วกี่กี่หุ้นลูกหนึ่งร้อยหุ้นหุ้นละกี่บาทหนึ่งร้อยบาทก็เอาหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ หนึ่งหมื่น เสร็จแล้วส่วนเกินมูลค่าหุ้น กี่หุ้นลูกหนึ่งร้อยหุ้นแต่เราขายในราคาเท่าไหร่เกินเท่าไหร่ยี่สิบบาทใช่ไหมคะเราก็เอาหนึ่งร้อยคูณยี่สิบเท่ากับ สองพัน ก็นะลูกนะเสร็จแล้วก็เครดิตนะคะเครดิตลูกหนี้มูลค่า เครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นกี่กี่บาทลูกหนึ่งร้อย หกสิบบาทที่มาจากไหนมาจากที่เขาชำระไปแล้วกับส่วนเกินใช่ไหมลูกคือหก หกสิบใช่ไหมส่วนเจ้าหนี้หุ้นที่ถูกริบที่เขาไม่ได้ชำระมาในครั้งที่สองคือหกสิบบาทใช่ไหมคะหนูก็เอาทุนบาทนี้คูณเลยเอาหนึ่งร้อยคูณก็ได้กับ หกพัน นั้นได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะ ในการรับยก ยกเลิกจองหุ้นโอเคต่อมารายการที่ห้าหนูนำหุ้นที่ถูกริบทำไมลูกขายทอดตลาดขายทอดตลาดเสร็จแล้วทำไมคะเราต้องเดบิตเลยคะเดบิตเงินสด นะคะเดบิตเงินสดหนูขายไปกี่บาทหนึ่งร้อยสิบห้าคือเอาหนึ่งร้อยหุ้นที่หนูริบมาขายได้หนึ่งร้อยสิบห้าก็จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย และเจ้าหนี้ที่ถูกริบกี่บาทลูกส่วนต่างคือห้าบาทเราขายไป เราเราขายให้ผู้ถือหุ้นใช่ไหมลูกหนึ่งร้อยยี่สิบแต่เราขายตลาดเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยสิบห้าดังนั้นเจ้าหนี้อีกกี่บาทลูกอีกห้าบาทหนูก็เอาห้า หนึ่งร้อยคูณกับห้าเท่ากับห้าร้อยใช่ไหมคะแล้วเครดิตลูกเครดิตทุนเรือนหุ้น นะคะและเครดิตอีกส่วนเกินมูลค่าหุ้นใช่ไหมลูกอ่านะ อันนี้คุณเห็นนะครูเขียนให้ชัดเจนแล้วนะคะ ต่อมารายการที่ห้ารายการที่หกคือ บันทึกค่าใช้จ่ายในการ ขายหุ้นที่ถูกริบเท่าไหร่ลูกห้าร้อยบาทแล้วก็เดบิตเลยคะเดบิตเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบนะคะและเครดิตด้วยเงินสดอ่าเสร็จแล้วรายการที่เจ็ดคือบันทึกดอกเบี้ยบอกบันทึกดอกเบี้ยปุ๊บหนูก็เอาเจ้าหนี้ใช่ไหมคะเอาเจ้าหนี้ก็เดบิตค่ะเดบิตเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบและเครดิตดอกเบี้ยรับนะคะวิธีคิดครูคิดให้แล้วนะคะหนูดูตามเลยนะลูกนะเสร็จแล้วรายการที่แปดคือเราต้องจ่ายเงินที่เหลือคืนผู้ถือหุ้นที่ถูกริบหลังหักค่าชดใช้ค่าหุ้นค่าใช้จ่ายและดอกเบี้ยแล้วคือเราต้องเดบิตเลยคะเดบิตเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบและเครดิตเงินสดใน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ มาจากไหนคือมาจากยอดเงิน หกพัน หนูดูคำว่าเจ้าหนี้ใช่ไหมคะตั้งก่อนถ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันให้เอามาบวกถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามให้เอามาหักกันนะคะ อ่ะพักสักครู่เนาะแล้วมาเจออีก อีกอีกตัวอย่างหนึ่ง